สวัสดีเจ้า วันนี้ก็จะปาไปกิ๋นมันอบชีสนะเจ้า มันอบชีส โอ้โห ก้อนใหญ่ๆ เลยเนาะเจ้า
น่ากินมากเลย
น่ากินมากเลยเจ้า
มีชีสด้วย
เดี๋ยวตามมาเลย นี่ใส่ชีสด้วยนะเจ้า ใส่ชีสไปด้วยเนาะ ราดเข้าไปจ้า มันอบชีสเป็นก้อนเลยเจ้า นี่ โอ้โห มันอบชีส
อบ อบ อบ
มันอบชีสไส้ทะลัก โอ้โห มีไส้ข้าวโพด อันนี้เป็นข้าวโพด น่าทานมากปลายฟ้า โอ้โห โอ้โห ปลายฟ้ากินละ เห็นไหม น้องปลายฟ้าก็ชอบกินค่ะ เพราะว่ามัน
อร่อย
อร่อย โอ้โห อื้อหือ
ขอเอาแต่ชีส
อร่อยจริงๆ
ขอเอาแต่ชีส
เขาจะเอาแต่ชีส เอาเลย เอา เดี๋ยว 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 อื้อหือ น้องปลายฟ้ากินแต่ชีส โอ้โห อร่อยค่ะ ชีสยืดเลยใช่ไหม
เยี่ยมมาก
เยี่ยมเลย เอาอีกไหม เอาไหม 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 เอาอีก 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 อ่ะ เต็มละ อ๋อ กินด้วยกัน กินด้วยกัน โอ้โห โอ้โห ชีสยืดเลย ชีสยืดเลย โอ้โห <laughs> อร่อยมากเลยค่ะ โอ้โห ตก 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 ใช้มือหน่อย ให้แม่หน่อยค่ะ ชีสใส่อีก ใส่เพิ่มอีก อื้อหือ มันอบชีสไส้ทะลัก
ชีสมันอร่อยมาก และจืด มีความจืดนิดนึง
เหรอคะ
มีความจืดนิดนึง แต่อร่อยมาก
จ้ะ ลำแต๊ๆ เลยเจ้า อื้อหือ
อร่อย
อื้อหือ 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 เอาชีสเนี่ยไปด้วย
นี่เหรอ
เอาปลายฟ้ากินชีสด้วยจ้ะ เอา ชีสยืดเลย ชีสยืดเลย อื้อหือ อ่ะ โอ้โห อร่อยไหมคะ
อร่อย
เออ ให้แม่มาชิมไหม ให้แม่มาชิมไหม มันอบชีสไส้ทะลัก
มันแบบว่า
โอ้โห อื้อหือ อร่อยจ้ะ อื้อหือ อร่อยไหมคะ
นี่
อ๋อ ยังไม่หมดเลย เออ คนนี้ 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 อื้อหือ อันนี้แม่เอาไส้ข้าวโพด แม่ มันจะมีหลายอย่างไส้มันอะ
มีไส้อะไรบ้าง
นี่จ้ะ มีไส้ผัก ไส้อะไรก็มีค่ะ
มีไส้แฮมไหม มีไส้แฮมมีไหม มีเหรอ ทำไมไม่เอาอันนั้นเลย
จ้ะ มันอบชีส
แต่ฉันกินนี่
อื้อหือ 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 อร่อยมากเลยเจ้า มันเป๋นมันเนาะ
กินน้ำ
มันอบไส้ข้าวโพด
นี่แถมมะเขือเทศด้วย
มันอบชีสไส้ข้าวโพด
กินข้าวโพดเลย
เอาช้อนตักนะ นั่นน่ะ ช้อนสีขาวว่าไง จ้ะ ตักเลย ตักเลย อ้ำ <laughs> นั่งสิ หนูก็ไม่ ทำไมไม่นั่งเก้าอี้ล่ะลูก เก้าอี้ขยับ ขยับมัน
กินแคบหมาดีกว่า
เอา กินแคบหมา อื้อหือ กินแคบหมา แคบหมากรอบแกรบเลย แคบหมากรอบแกรบเลยน้องปลายฟ้า
กรุบกริบ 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 กรุบกริบ
อื้อหือ อร่อย
เหมือนกับหนูเลย แฮะ
จ้ะ มันอบไส้ข้าวโพดนะเจ้า มันอบชีสไส้ข้าวโพด
ทุกคนฟังนะ ได้ยินไหม
อร่อยมาก ได้ยินเลย
แล้วว่าทุกคนจะได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ อื้อหือ อร่อยมากเลยค่ะ
ตอนแรกหนูนึกว่าเป็นชีสทั้งหมดเลย
เผ็ดอยู่ข้างหน้า อร่อย ลำแต๊ๆ เลยเจ้า เห็นเต้าอี้ก่อนเนาะเจ้า เดี๋ยวมันจะยาวเกินนะเจ้า <laughs> เดี๋ยวเปื้อนๆ จะผ่อบ่จบนะเจ้า สวัสดีเจ้า น้องปลายฟ้าสวัสดีละ
สวัสดีแล้ว บาย
บาย